ภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาส สอง ที่เป็นกระแสอย่างมากในโลกออนไลน์ช่วงนี้ และมีการเข้าฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเมื่อวานเป็นวันแรก ล่าสุดสามารถทำรายได้เปิดตัววันแรกทั่วประเทศได้กว่า ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท ทั้งนี้บุพเพสันนิวาสเป็นการย้อนเวลากลับสู่ยุครัตนโกสินทร์เมื่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ปีก่อน เมื่อครั้งสมัยอยุธยาพี่หมื่นและเกศสุรางค์การะเกดหลังจากที่ได้ครองรักกันจนตายจากกันไปแล้ว ทั้งคู่ก็ได้มีโอกาสกลับมาพบเจอกันอีกครั้งในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น โดยพี่หมื่นมาเกิดเป็นภพรับบทโดยโป๊ปธนวัฒน์นายช่างหนุ่มหล่อที่ฝันถึงหญิงนางหนึ่ง และเชื่อมั่นมาเสมอว่าหญิงในฝันคนนั้นคือบุพเพสันนิวาสของเขา นอกจากเรื่องรักๆก็ยังต้องมีเหตุให้เข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาติบ้านเมือง ในยุครัตนโกสินทร์ซึ่งมีบุคคลสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นสุนทรภู่กวีเอกของโลก รับบทโดยบ๊อบบี้นิมิตลักษมีพงศ์บาทหลวงปาเลกัว รับบทโดยโจนาธานแซมสัน ผู้ที่นำกล้องถ่ายรูปเข้ามาในประเทศเป็นคนแรก และนายห้างฮันแตร รับบทโดยแดเนียลบรูซเฟรเซอร์ เจ้าของห้างสรรพสินค้าแห่งแรกของไทย และผู้ที่นำเรือกลไฟเอ็กซ์เพรสมาเสนอขายแก่สยาม จนนำมาซึ่งเรื่องราวความขัดแย้งลุกลามบานปลายที่อาจทำให้ประวัติศาสตร์เกิดการเปลี่ยนแปลง อยากรู้ว่าจะสนุกแค่ไหน ห้ามพลาด ภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาส สอง เข้าฉายแล้วทุกโรงภาพยนตร์